เอ๊ะนะครับเอ๊ะกูทำหลานเหรอนะครับกูจำได้นะครับหลานน่ะเมื่อเช้านี่นะครับเห็นไหมนะ ครับมันจำได้นะครับแล้วทีนี้กูทำเหรอนะครับกูไปไว้ตรงไหนตามหาหลานนะครับเห็นไม่อยากให้คนอื่นตาม นะครับเห็นไหมเรายุ่งละทีนี้งานนี้นะก็กูเอ้ยนะครับนะ นี่แหละนะครับนึกไปนึกมาเอ๊ะนะครับมันนี่แหละมันก็เลยนะครับ ความจำเลือนๆลางๆของมันนี่แหละนะครับมันก็เลยผ่านไปให้ผ่านไปซะนะครับเห็นไหมล่ะ ถ้าความจำสั้นนะแล้วนะครับเป็นเหมือนจำเลยนะครับก็เอาไปเก็บทีเธอนะครับ นะครับความเดือดมีแน่นอนนะครับ เห็นไหมล่ะ พวกนั้นมันจะมีแบบนี้แหละครับนะอ้าวคนมันไม่เหมือนกันนี่นะนะครับนะเหมือนนะครับเพราะคนเรามีสมองเหมือนกันมีตาเหมือนกันนะครับอยากสมองคนเราเหมือนกันนะครับนั่นแหละแต่หน่วยบันทึก memory เนี่ย นะถ้ามันชำรุดนะครับเห็นไหมล่ะถ้ามันชำรุดมันก็จำไม่ได้ นะครับถ้ามันชำรุดนะครับเห็นไหมเพราะจำเลยเรารู้อยู่นะครับเนาะเขากินเหล้ากินยากินอะไรอ่ะเล่นไพ่ไฮโลกินหยกกินยากินอ่ะเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นเกเร นะครับเขาไปตามวงดนตรีมาตั้งแต่ออกป.6 อ่ะนะครับหนีออกจากบ้านตั้งแต่อายุ13 14อ่ะ นะครับนั่นแหละนะครับเนาะไม่รู้ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาไปเจออะไรมามั่งตอนแรกๆมันก็ดีนะครับพอมันไปเจอสิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับเห็นไหมสมองมันนะมันก็ลบเลือนนะครับสมองมันอาจจะตรงนั้นมันสูญเสียไป นะครับเห็นไหมตอนเด็กๆมันไม่เป็นอย่างนั้นหรอกนะครับ แต่สมองมันสูญเสียไปตรงนี้แหละมันอันตรายนะครับก็นะครับเห็นไหมก็ คนร้ายที่ว่านะครับเข้าคุกออกคุกเข้าคุกออกคุกมึงยังทำอีกเหรอนะมันจำไม่ได้ นะครับเห็นไหมบางทีความจำมันจำไม่ได้ นะครับว่ามันกว่าจะรู้เนี่ยมันสำเร็จโทษไปแล้วนะครับเขาเรียกว่าคนพวกนี้มันหุนหันพลันแล่นนะครับเวลามันทำอะไรลงไปเนี่ยมันวูบขึ้นมาเนี่ยถ้ามัน วูบขึ้นมาเนี่ยก็ลุงมงคลคิดว่านะมันคงจะต้องทำให้ถึงที่สุดอะนะครับเขาเรียกว่าคนโมโหร้ายนะครับโมโหร้ายเอาให้ถึงที่สุดอะนะครับไม่รู้ว่ากูไม่รู้ล่ะก็เอาถึงที่สุดนะครับเห็นไหมถ้ามันโมโหนะมันกระชากลากถูนะครับ กระชากลากถูนะแล้วดูพฤติกรรมที่มันทำกับนักข่าวดิ นะครับเห็นไหมล่ะนะครับใครไปขวางมันไม่ได้นะครับเห็นไหมล่ะ แม้แต่นักข่าวมันก็ยังเอา นะครับคนเป็นสิบจับมันคนเดียวนะครับเห็นไหมมันก็รู้อย่างข่าวเต็มไปหมดอะนะครับคือมันควบคุมตัวเองไม่ได้ นะครับนี่แหละมันเป็นข้อเสียของจำเลย นะครับมันควบคุมตัวเองไม่ได้ นะครับการกระทำของจำเลยเนี่ยนะครับควบคุมตัวเองไม่ได้ก็ส่วนหนึ่งแล้วนะครับส่วนที่สองที่สำคัญที่สุดก็คือมันจำไม่ได้ว่าสิ่งที่มันกระทำลงไป นะครับมันจำไม่ได้ตรงนี้แหละนะครับมันเป็นผลเสียไงผลเสียก็คือนี่แหละผลเสียก็คือติดคุกไง นะครับเหมือนกับคนโกหกไปเลยอ่ะ นะครับไม่ได้ทำไม่ได้ทำเห็นไหมล่ะนะครับอ้าวไม่ได้ทำแล้วก็เมื่อกี้ล่ะนี่มันลายเซ็นใครอะไรอย่างนี้เห็นไหมล่ะอันนี้เป็นลายเซ็นใครนี่มันลายมือใครนะไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ตัดผมน้องไงแล้วเส้นผมน้องมาตกอยู่ในรถได้ยังไงนะครับเห็นไหม นี่แหละครับมันมีหลากหลายอย่างนะครับ ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจึงมองแล้วว่านะครับจำเลยเนี่ยนะครับได้กระทำผิดจริงๆนะครับไอ้พวกนั้นนะครับถึงนะครับหลายๆคนไปคำนวณกับจำเลยนะครับเห็นไหมนะครับคำนวณพฤติกรรมไงนะครับอย่างท่านนายสวนปาล์มเนี่ยเห็นไหมนะท่านนายสวนปาล์มเนี่ยเขาดูพฤติกรรมจำเลยนะมันไม่มีพฤติกรรมว่าจะกระทำ นะครับ นะครับทำไมนะก็คนร้ายกระทำไปแล้วทำไมไม่มีพิรุธในการกระทำเลย นะครับเห็นแต่มีพิรุธอย่างอื่นเห็นไหมล่ะมีพิรุธเรื่องคำพูดไง นะครับคำพูดแต่ละครั้งไม่ตรงกัน ทั้งที่ว่าเป็นคำถามเดียวกันแต่คำพูดไม่คำตอบไม่ตรงกัน เห็นไหมล่ะนั่นแหละเขาจำไม่ได้ นะครับนั่นแหละนะมันความจำไม่ได้แต่พิรุธทางร่างกายเนี่ยนะครับเขาเหมือนกับเฉยๆนะครับเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับอันนั้นก็คือเขาจำไม่ได้ นะครับนี่แหละนะครับท่านนายนะครับท่านนายสวนปาพวกนี้ก็เลยหลงผิดก็เลยหลายคนนะครับหลงผิดดูคือมองพฤติกรรมของจำเลยในการกระทำเนี่ยหลงผิดนะครับเราต้องมองนะครับที่ผ่านมาของจำเลยเก็บไปคิดดีๆนะครับนะ ทั้งสองฝ่ายค่ะนะครับนะครับเมสุนีปีชานนท์สวัสดีค่ะลุงมงคลขานะครับนะหนูลืมไปเลยค่ะนะครับดีนั่นนะครับโชคดีมากนะคุณแม่ส่งไลน์มาให้หนูค่ะนะครับหนึ่งว่าเราลุงมงคลขึ้นไลน์แล้วนะนะครับขึ้นไลน์แล้วนะหนูรู้หรือยังนะครับ นะครับนะดีมากนะครับแม่ของเมสุนีนี่เป็นคนที่ใจดีนะครับเนาะเตือนลูกอยู่ตลอดเวลานะครับขอบคุณมากนะครับ